สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนเนาะจ้ะมื้อนี้เฮามาอัปเดตอ่าเด็กชายดวงอาทิตย์จ้ะที่เกิดจากแม่ค้ำคูณกับพ่อเพชรตะวันพี่น้องในวัยหกเดือนจ้ะมื้อนี้เฮากะอ่าถือโอกาสดีมาอัปเดตแล้วก็จะแจ้งข่าวในการย้ายค่ายจ้ะพี่น้องของเด็กชายดวงอาทิตย์กับแม่ค้ำคูณจ้ะ สำหรับแม่ค้ำคูณประวัติพันธุกรรมแล้วก็เลาเป็นควายอีสานเล่าเก่าจ้ะพี่น้อง เป็นควายอีสานเล่าเก่านี่ล่ะ แต่ว่าเลาจะเป็นควายที่ส่งลูกดีจ้ะ น้ำนมดี การเลี้ยงลูกเลาบ่ต้องห่วง แล้วก็ เจ้าเพชรตะวันก็เป็นทายาทของลุงเพชรนะจ๊ะ ลูกเลาก็เจ้าดวงอาทิตย์หกเดือนพี่น้อง หกเดือนก็สูงประมาณร้อยยี่เกือบเกือบร้อยยี่สิบแล้วจ้ะ นี่คือพัฒนาการได้พอมาหลายจ้ะพี่น้องเบิ่งท้าย ตอนนี้จะแจ้งข่าวจะก็คือว่าจะย้ายค่ายไปยังอำเภออมก๋อยจ้ะอยู่แถวๆที่ว่าการอำเภออมก๋อยเลยจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าพี่น้องผู้ใดอยู่ทางนั้นก็ฝากติดตามนะคะ ฝากติดตามเจ้าดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ จั่งใด มีโอกาสกะ ถ้าไปทางนั้นก็แวะไปยามเจ้าดวงอาทิตย์กับแม่ค้ำคูณได้ ตอนนี้ก็คือแม่ค้ำคูณกะท้องกับเจ้าเพชรตะวันแล้วสองเดือนจ้ะพี่น้อง ท้องกับเพชรตะวันเรียบร้อยแล้ว กะ ให้ ค้ำหน้าคูณหลังจ้ะพี่น้องผู้เอาไปก็ให้ สร้างชื่อสร้างสร้างเสียงให้เพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องนี่เบิ่งเป็นแนวทางอ่าแม่ร้อยสามสิบกว่ากับลูกชายเพชรตะวัน วัยหกเดือนจ้ะเจ้าดวงอาทิตย์ ผู้ใดสนใจน้ำเชื้อเพชรตะวันกับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สาม สิบสอง สิบสอง หลอด ห้าพัน ปกติแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ให้เป็น สิบห้า หลอดเลยจ้ะพี่น้อง ห้าพัน บาท โดสละห้าร้อยบาทคือเก่าจ้ะบ่มีขึ้น ค่าผสมจริงก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า